อ้าวสวัสดีครับ Back to the Filmer ครับ วันนี้มาฉลอง ครบ หนึ่งพัน Subscriber <laughs> นะครับ ก็ห่างหายไปนานไม่มีไม่เขาเรียกอะไร มันไม่ค่อยว่างนะครับ ชีวิตวุ่นวายก็เลยไม่ไม่ได้ทำคลิปเลย ก็เพิ่งผ่านพัน Subscribe นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ นึกว่าจะไม่มีคนดูแล้ว ก็เลยอ่ะจัดสักหนึ่งคลิปพอดีได้ของเล่นใหม่มานะครับอ่ะก่อนจะไปเอาเอาของเล่นใหม่ให้ดูก่อนเลยแล้วกัน จะได้ไม่ต้องลุ้นว่ามันจะพูดถึงอะไรวะนะครับ นี่นะครับ ไอ้เจ้านี่คืออะไร เดี๋ยวมาคุยกันนะครับใครที่ล้างฟิล์มเองนะครับ ก็จะต้องมีการเขาเรียกอะไรอ่ะควบคุมอุณหภูมิในการล้างนะครับ ในส่วนของฟิล์มสี ฟิล์มสไลด์ ฟิล์มหนังอะไรพวกนี้มันก็จะต้องคุมอุณหภูมิ สามสิบแปด องศานะครับ โดยประมาณนะ แล้วแต่น้ำยา ส่วนฟิล์มขาวดำมันจะต้องล้างที่ ยี่สิบ นะครับ โอเค ขาวดำก็ใช้น้ำแข็งไป หรือว่าใช้เครื่องคุมอุณหภูมิอีกแบบหนึ่ง ซึ่งเดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยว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 ไปไปลง detail กันอีกทีหนึ่ง ตัวนี้นะครับ มันคือตัวช่วยคุมอุณหภูมิในฝั่งฝั่งร้อนนะครับ ฝั่งร้อนก็คือฟิล์มสี ฟิล์มสไลด์ ฟิล์มหนังอะไรพวกนี้นะครับ ฟิล์มบูดก็แล้วแต่นะครับ น้ำยา C สี่สิบเอ็ด น้ำยา E หก หรือ ECN-2 อะไรพวกเนี้ย นี่คือคุมร้อนนะครับอ่ะมีคนเคยแนะนำว่าให้ใช้เจ้านี่นะครับ เจ้านี่ก็คือเครื่องซูวีหรือซูวีดนะครับ เป็นก็เอาเอาไปค้นค้น Google มานะครับ ก็คือตืดตืดตืดนะครับ ลองไปจิ้ม Google ดูก็ได้ มันสะกดด้วย S O U S V I D E นะครับเขาเขาให้คำอ่านมาว่า sous vide นะครับ sous vide แปลตรงตัวว่าภายใต้สูญญากาศนะครับ ก็คือเอาอาหารเอาเนื้อเอาอะไรเนี่ยวัตถุดิบใส่ในถุงที่เป็นสุญญากาศนะครับ แล้วก็เอาไปจุ่มในน้ำซึ่งมันไม่ใช่น้ำร้อน มันเป็นน่าจะเรียกว่าเป็นน้ำอุ่นนะครับ คือเราไม่ได้ต้มมัน เราใช้อุณหภูมิต่ำนะครับ ก็จะประมาณปกติเขาจะใช้ประมาณ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ องศาในการในการทำให้อาหารมันสุกด้วยวิธีที่เรียกว่าซูวีดนะครับนะลองดูในรูปไป search เอาแล้วกันนะครับ ก็ทีนี้ เครื่องมือมันก็จะเป็นหน้าตาแบบที่ผมมาให้ดูนะครับ เวลาเราไปค้นมันก็จะมี เครื่องเครื่องตัวเครื่องอ่ะมีหลายหลายแบบนะครับ มีหลายราคาตั้งแต่หลักพันไปถึงหลักหมื่นนะครับ ทีนี้มันก็จะมี เจ้าเครื่องตัวหนึ่ง ผมว่าน่าจะเคยเห็นกันแล้วล่ะคือตัวนี้ อันนี้ผมไปจิ้มหน้าเว็บ ผม search เอาเอาพูดง่ายๆ search เอานะครับก็ไปเจอเจ้าตัวนี้นะครับเว็บเป็น บี แอนด์ เอช เนาะ บี แอนด์ เอช ก็เจ้านี่คือตัว พูดได้นะคงไม่เป็นอะไรนะครับ Cinestill นะครับ Cinestill ที ซี เอส พัน นะครับลองดูหน้าตามันนะ ถ้าไม่เจอก็ไป ลองไป search ดูนะครับ ก็เจ้านี่ขายอยู่ใน ใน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  บี แอนด์ เอช นะครับ เก้าสิบเก้าจุดเก้าห้า เหรียญ นะครับ ลองไป search แล้วดูหน้าตามันนะ มันจะมีเขาเรียกอะไรอ่ะ ตรงขาวๆตรงนี้จะมีลูกกลิ้งใช้ปรับนู่นปรับนี่แล้วก็มีจออยู่ข้างบนขอบจอเป็นสีเงินเงินนะครับ นี่มีกล่อง Cinestill กล่องอย่างกับฟิล์มเลย อ้าวรูปไม่มีแล้วมีแค่นั้น นะครับ ในบ้านเราเห็นติดราคาขายกันอยู่ประมาณ ห้าพัน นะครับ นะ ราคาสูงทีเดียว ก็เลยเกิดอารมณ์ไปหาอุปกรณ์ทางเลือกมานะครับก็คือทางเลือกก็คือตัวที่มันถูกกว่า บังเอิญผมก็ไปเจอตัวนี้ ในเว็บขายออนไลน์ตัวหนึ่ง นี่ เห็นไหม มีปุ่มกลมๆปุ่มไดอัลนะครับไว้เลื่อนแต่งแต่งปรับแต่งนะครับมีขอบข้างบนเงินๆแต่ตัวนี้มันเป็นสีดำอ่า นะ ลองไปหาดูแล้วกันลองไป search ดูแล้วกันนะครับ ตัวนี้ ถ้าใน ในเขาเรียกอะไร ในเว็บออนไลน์ ก็ ราคาจะอยู่ประมาณ สองพัน กว่าบาท นะครับ ผมก็ยังคิดอยู่ว่าจะสั่งตัวนี้มานะครับ แต่ด้วยความ จิ้มไปจิ้มมาแล้วมันมีมีให้เลือกเยอะไง ก็ไปเจอ ด้วยความงกแหละเรื่องของเรื่องก็เลยไปเจอตัวที่มันถูกกว่านะ ก็เลยไปได้ตัวนี้มานะครับ ตัวนี้ก็จะเห็นว่านะวิธีการใช้งานก็อย่างที่บอกมันเอาจุ่มลงไปในหม้อนะครับตัวมันเองจะคุมอุณหภูมิ นะครับ แล้วมันก็ทำอาหารพวกเนื้อพวกปลา ต้มไข่มันมีมันมีคู่มือให้ด้วยนะแบบว่าต้มไข่ออนเซ็นทำยังไงอะไรเงี้ย นะครับ ก็หน้าตาคล้ายๆตัวนั้นแหละ นะ ตามมาดูของจริงกันเลยเร็วๆนะครับจะได้ไม่เสียเวลา โป๊ะ หน้าตามก็จะประมาณนี้ ไอตัวของ Cinestill ก็คงประมาณนี้แหละมันก็ยังมีปลั๊กไฟนะครับ มีที่หนีบสำหรับหนีบภาชนะที่เราจะใช้ร่วมกันนะครับ โครงสร้างมันก็จะมีไอตัวที่หนีบเนี่ยเลื่อนได้นะครับเลื่อนขึ้นเลื่อนลง ตัวมันก็จะมีหน้าจอ มีไฟแสดงผลนะครับ เดี๋ยวค่อยดูกันเนาะเดี๋ยวจะลองให้ดู แล้วก็ ตัวแท่งตรงนี้เอาไว้จุ่มนะครับ มันจะมีขีดมาร์กบอกว่าตรงนี้ มินก็คือน้ำต่ำน้ำต่ำสุดได้แค่นี้ก็คือต้องท่วมรูนี้ครับเอาง่ายๆมันจะมีรูอยู่ตรงนี้ นะครับแล้วก็จะมีแม็กแม็กอยู่ไหนวะ มันจะฝืดนะเพราะว่าถ้ามันไม่ฝืดมันจะลูด ไปลูดมาอ่า มีแม็กอยู่ตรงนี้นะครับ มีแม็กนะครับถ้าเลยแม็กขึ้นไปมันจะไปท่วมวงจรข้างบนนะครับ ง่ายๆแค่นั้นเอง อ่ะไอตัวตรงนี้ก็หมุนปรับได้นะครับ ส่วนไอตัว ตัวแกนตรงตรงเนี้ยมันถอดได้นะเพื่อจะเอาไว้ทำความสะอาดนะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วอ่ะเดี๋ยวถอดให้ดูก่อนเลย หมุนไปทางไหนวะ มันจะมีเขี้ยวล็อกคล้ายๆกับ เขี้ยวล็อกคล้ายๆกับ ตัวริวอะริวล้างฟิล์มเราอะนะครับ นะ นะจะมีมีร่อง ตรงนี้ก็จะมีตุ่มๆที่มัน ที่มันเขาเรียกอะไรอะที่มันตอก ใช้วิธีตอกไว้อะนะครับ เพื่อจะให้เข้าล็อกกับตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นเปล่าๆนะไม่มีอะไรโล่งๆลงไป อ่ะมาดูส่วนประกอบ ตรงนี้ก็จะมีใบพัดนะครับ ใบพัดก็มีแกนต่อยาวมอเตอร์อยู่ข้างบนนะครับ เจ้านี่คือฮีเตอร์นะครับทำความร้อน ก็มีแท่งๆอยู่ตรงนี้ครับ มีนี่แท่งหนึ่ง มีตรงนี้แท่งหนึ่ง ก็น่าจะเป็น ตัว เดี๋ยวนะมันมีกี่แท่งวะโอ้มีสามแท่งหนึ่ง มีหนึ่ง นะมีหนึ่งตรงนี้อันล่างสุดหนึ่ง มีสองนี่นะครับแล้วก็มีสามอยู่ข้างบนนี้ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นพวก thermo นะครับ ก็คือตัวตัวเช็คอุณหภูมิแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นทั้งสามอันหรือเปล่านะ ก็คือมันก็จะปรับอุณหภูมิน้ำอัตโนมัติให้เราเรื่องของเรื่องง่ายๆ นะครับ อ่ะประกอบแล้วนะ ใบพัดนี่ก็คือใช้ในการปั่นนะครับ ถ้าใครเคยดูคลิป ตัว อะไรนะ ตัวเครื่องคุมอุณหภูมิอ่ะของผมอ่ะ ก็ น่าจะพอเข้าใจนะ ก็ของผมก็ใช้ อุปกรณ์อยู่ประมาณนี้เหมือนกันนะครับก็คือผมมีปั๊มน้ำเนาะลองย้อนกลับไปดูแล้วกัน เดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้ข้างบน เข้ายังวะ อืม เข้าที่เรียบร้อยนะครับก็ อ่า ก็เราก็ต้องมีการเขาเรียกอะไรพอทำให้น้ำร้อนเราก็ต้องกวนน้ำนะครับให้มันร้อนทั่วถึงเนาะก็มีมีปั๊มน้ำปั่น ให้น้ำวนแล้วก็มีฮีเตอร์มีตัวเช็คอุณหภูมินะครับทำงานได้เหมือนกันแหละเพียงแต่ไอเนี่ยมันจะปลอดภัยกว่าไอแบบที่ผมทำนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวมา test ให้ดู อ่ะ นี่ผมสมมุตินะผมใช้น้ำเล็กๆแค่นี้ก่อน ก็บีบตรงนี้ครับที่หนีบแล้วก็จุ่มลงไป อย่างที่บอกมันเลื่อนเลื่อนระดับได้นะ high low ไม่ใช่ high low เขาเรียกอะไร min max นะครับ พอเสียบลงไปปุ๊บ อืม สูงไปอีก อ่ะเดี๋ยวค่อยเดี๋ยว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 ขยับกล้องมาให้ดูแล้วกันเดี๋ยวผมเสียบปลั๊กก่อน อ่ะน่าจะได้ยินเสียงนะครับ ตืดเอางี้แล้วกันง่ายๆนะ ก็เสียบปลั๊กปุ๊บมันก็จะขึ้นไฟนะครับ ไฟปุ่มตรงนี้จะเป็นตัวเป็นทัชสกรีนนะครับ ก็ แตะเปิด แตะเปิดปุ๊บ ข้างล่างมันจะกวนน้ำนะครับ ก็คือมอเตอร์ก็ทำงานเลยทันที นะครับ วิธีการใช้งานก็ง่ายๆมีอยู่สองอย่างที่ต้องทำนะครับ มีตัวเลขบอกอุณหภูมิมีตัวเลขบอกเวลา มีปุ่มสำหรับตั้งค่าอุณหภูมิตั้งเวลา ตัวเลื่อนซ้ายขวาเพื่อจะตั้งอุณหภูมิหรือตั้งเวลานะครับอ่ะจิ้มตรงนี้ตืด ปกติ default มามันจะเป็นห้าสิบห้าองศานะครับ ก็ถ้าเราจะล้างฟิล์มเราก็ ก็ปรับเดี๋ยวนะเมื่อกี้กดไม่ทัน กดแช่ก็ไม่ไปนะครับต้องแตะตลอด ก็แตะไปเรื่อยๆจน สามสิบแปดแล้วนะ ยาวไป ยาวไป นะครับ ก็วิธีการตั้งก็ประมาณนี้แหละ ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงไหมมันจะมีเสียงปลอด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 อยู่ก็คือ ฮีเตอร์มันทำงานนะครับมันจะทำทำหยุดหยุดนะมันจะไม่ได้แบบติดยาวอย่างนี้นะ เพราะว่าวัตต์มันน่าจะค่อนข้างสูงแหละ มันก็จะค่อยๆทำอ่ะอันนี้ตั้งไปสามสิบแปด เวลาก็คือเราจะให้มันทำงานอยู่กี่นาทีแล้วหยุดนะครับ ก็ตั้งด้วย อย่างนี้เหมือนกัน default มันจะมาสองชั่วโมงนะครับ อ่ะผมไม่ยุ่งอะไรกับมันแล้วผมจะปล่อยให้มันอยู่ อยู่ ที่เวลาประมาณเนี้ย ทีนี้ อุณหภูมิ เออผมว่าอุณหภูมิตอนนี้มันเกินแล้วมั้งเกินไหมวะ น้ำมันน้อยอะนะครับ น้ำมันน้อย ตอนนี้อุณหภูมิน่าจะ น่าจะทะลุไปแล้วล่ะ นะ ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ สี่สิบสามจุดเก้า นะครับ ก็ จริงๆแล้วตัว ตัวมันเองอ่ะมันจะตัดนะครับตรงนี้มันมีไฟแดงเนาะ ถ้ามันอุณหภูมิมันถึงแล้วอ่ะมันจะตัดไปอยู่ที่ เขาเรียกอะไรมันจะตัดไปเป็นสีเขียวนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูดีกว่าอ่ะเปลี่ยนอุณหภูมิให้มันขึ้นไปที่ เมื่อกี้มันสี่สิบกว่าแล้วเนาะ เอามันไปสัก อะไรดีอ่ะสี่สิบห้าแล้วกันนะ สี่สิบห้าจุดหนึ่งอ่ะดูนะ ตอนนี้มันสี่สิบสี่นะครับ นะมันก็จะวิ่งขึ้นไปเรื่อยๆอุณหภูมิขึ้นไป ดูไฟนะครับ ไฟเป็นเขียวละ คือตอนนี้อุณหภูมิถึง สี่สิบห้าจุดหนึ่ง ก็ตัดไปเขียว พอตัดไปเขียวปุ๊บนาฬิกานับถอยหลังมันก็จะเริ่มเดิน นะครับพอมันเดินไปครบเวลา มันก็จะไฟสีเขียวตรงนี้ก็จะกลายเป็นสีน้ำเงินมั้งตามคู่มือบอกนะครับ เอาง่ายๆก็นี่แหละตอนนี้ก็คือเราก็ จะล้างฟิล์มสามสิบแปดใช่ไหมเราก็ตั้งสามสิบแปด เวลาชั่วโมงอะไรเราไม่ต้องไปสนใจก็ได้เพราะว่าเราก็ล้างเราอยากหยุดเราก็หยุดแค่นั้นเอง นะครับตอนนี้ก็ปิดเปิดก็ได้นะกดปิดกดเปิด กดปิดมันก็ปิด กดเปิดมันก็เปิด นะครับ ทุกครั้งที่ถอดแล้วก็เสียบปลั๊กมันจะรีเซ็ตตัวเองไปที่ห้าสิบห้ากับสองชั่วโมง นะ เอาประมาณนี้ครับชีวิตการ วอร์มน้ำยาก็จะง่ายขึ้นเนาะ อ่ะก็ จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เอาสั้นๆประมาณนี้แหละ ก็คือ เอามาอุ่มเอามาอุ่นน้ำยานะครับในการล้างฟิล์มได้ธรรมดาธรรมดานี่แหละไม่ได้ แปลกประหลาดพิสดารอะไร ก็ถ้าใคร อยากจะได้แบบไหนก็เลือกซื้อเอานะครับมันมีให้เลือกเยอะมากนะครับทรงแบบนี้หน้าตาแบบนี้มันมีรุ่นให้เลือกเยอะมากกำลังวัตต์เอ่ยอะไรเอ่ยเยอะมาก ไปลองไปหาดูลองศึกษาดูแล้วกันว่าอะไรมัน พอจะใช้ได้ตัวนี้ก็มีคนคอมเมนต์มาเหมือนกันว่า ปกติมันทำงานได้แต่ว่าสิ่งที่น่ากลัวก็คือมันเป็น ปุ่มแบบทัชสกรีน ก็คือปุ่มสัมผัสไม่ใช่ทัชสกรีนเนาะเรียกว่าทัชสกรีนก็ได้มันไม่มันก็ไม่ใช่จอมันก็เป็นปุ่มสัมผัสนะ เขากลัวว่ามันจะพังง่ายอะไรประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ราคาไม่ถึง สองพัน นะครับเพราะฉะนั้น ก็โอเคนะผมว่าก็ ชีวิตจะง่ายขึ้นไม่ไม่ใช้อุปกรณ์แบบของผมนะซึ่ง จะให้มานั่งต้มน้ำก็คงไม่ทำนะครับ ก็ใช้พวกนี้ดีกว่าเนาะ อ่ะมีคำถามอะไรลองทิ้งไว้ในคอมเมนต์นะครับแล้วก็ เดี๋ยวไว้จะมาตอบให้เนาะ ก็ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ก็ลองลองกดดูนะครับกดกระดิ่งด้วยก็ได้นะครับเพื่อ มีคลิปแล้วมันก็จะได้ไปเตือนอะไรเงี้ยเนาะเวลาคลิปลงใหม่นะครับ เดี๋ยวจะพยายามทำคลิปให้มันบ่อยๆขึ้นนะครับ ก็ถ้ามันทุกอย่าง ค่อยๆลงตัวเนาะช่วงนี้ก็วุ่นวายครับ โอเคไปแล้วล่ะมีอะไรคุยกันในคอมเมนต์นะครับหรือ Facebook นะครับ Back to the Filmer คุยกันได้ทั้งทุกช่องทางเนาะ โอเค ไปแล้วครับสวัสดีครับ